ว้าว
สวัสดี
โอ้ my god อ้าวสวัสดีสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมโอมซิ้งอยู่นิ้งไม่เป็นเช่นเคยอู้ วันนี้นะครับผมกินลูกชิ้นยักษ์ ใหญ่กว่าหน้าผมอี ก ว้าว ใหญ่เยี่ยมๆหน้าผมเลยเนี่ยอือหือมาเริ่มกินกันเลยครับผมจะไม่มัวลีลีรอก่อนที่ผมจะกินนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมการกินหน่อยครับผมก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคลิปนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไม่ใช่ยังไม่จบคลิปมาเริ่มเลย กินอะไรก่อนดีนะหนึ่งสองสามอ่ะ นี่ละกันมาเริ่ม สาม สองหนึ่งเริ่ม อืม อร่อยอ่ะ อืมอร่อย อืมอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย อืมอร่อย อืม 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 อร่อยมาก ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน
คนขับง่วงนอนจะขึ้นไปนอน
อร่อยจริงคน อือแบบ มากแน่ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว อร่อยไม่ไหว เนี่ยตอนนี้บีแอบบีแอฟริกา ไอแอบบีแอฟริกา กา อืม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  โอ้ยกัดกัดปากตัวเอง มีอาจจะมีแอฟริกา อืม อร่อย โอเคอะไรอะไรอะไรวันนี้จะ โดเรมอนไม่มีกางเกงขับซาเล้งของโนบิตะ ใจแอนเดินมาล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 า จบปสามไม่เรียนปสี่ไปเลย พอวุ้นจิ้นชอบกินไก่เต่า ต้องใช้ตะเกียบอะทุกคน อืมอืม ปาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า ไข่เต่า เย็น อ้าว ต่อไปว่า อีกสองคำก็จะจบคลิปแล้วครับ ครบจบคำเลย ขอตัวไปกินของอร่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวคอมเมนต์นะว่าคลิปนี้เป็นยังไงแล้วดูแล้ว แล้วดูแล้วหิวกันไหมหรือว่าดูกี่โมง บ๊ายบาย